อ่ะมาอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเมื่อวานนี้ได้รับการเปิดเผยนะครับจากเอ่อคุณนัชชากรงูเหลือมโชตนะฮะ
อืม
คนนี้เนี่ยก็เป็นบุตรสาวของคุณสุรเดชนะฮะกรงูเหลือมโชต
อืม อืม
ฟังชื่ออาจจะงง แต่จริงๆแล้วก็คือคุณโจอี้บาซู
ครับ
ใช่
นะฮะก็คือสมาชิกวงบาซูเนี่ยฮะก็คือว่าอ่าคุณลูกสาวเนี่ยเล่าให้ฟังว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยโทรศัพท์คุยกับคุณพ่อนะฮะว่า
ผม วงบาซูใช่ อืม อืม
อ่าอยากจะไปทานอาหารกันอะไรกันปรากฏว่า
อืม อืม
เอ่อคุยกันอยู่ไปไปมามาคุณพ่อ
อืม อืม
หายหลุดจากสายไปนะครับ
อืมอืม
ก็ก็เลยเอ๊ยยังไงก็คือไปหา
อืม
อืม
คุณไปหาคุณพ่อที่ที่ห้องพักเลยที่ดุริยาเพชรแมนชั่นนะฮะนาคนิวาสสามสิบเจ็ดปรากฏว่าไปเจอคุณพ่อ
อืม อืม
อันอันนี้เป็นอันนี้เป็นภาพตอนโดนจับกุมนะครับสมัย
น็อกไปแล้วครับ ฮะฮะครับผม
อืม
อ่า คุณพ่อน็อกไปแล้วฮะ
ครับ
ครับผม
ก็ก็คือคุณโจอี้เนี่ย อาจจะเป็นนู่นอ่ะเป็นดารานักร้องสมัย RS เฟื่องฟูนะครับ
ครับ
อืม
ปัจจุบันก็อายุ 49 แล้ว
อืมนะครับ
สี่ ก็ก็คือลูกสาวเนี่ยบอกว่าเมื่อวันที่
ครับ
13 เมษาเนี่ย
ครับ
อ๋อฮะ
ครับผม
หรือจะรับสายก่อนไหม
อ่ารับสายก่อนเลยก็ได้นะนะคุณเด่นนะเราเราติดต่อไปคุณเด่นนะฮะเพื่อนสนิทของคุณโจอี้นะฮะที่ไปเยี่ยมเยียนเพื่อนนะฮะแล้วก็อยู่ในสายกับเรานะครับ
นะนะ
สวัสดีครับคุณเด่นครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าขอบคุณให้เกียรติรายการหน้าหนึ่งวันนี้ของหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะครับ
ครับ
อ่าคุณคุณโจอี้เล่าที่มาที่ไปหน่อยครับแกไปป่วยอะไรยังไงช่วงไหนครับ
เอ่ออันนี้ก็ไม่ทราบนะครับตอนแรกก็ไม่ทราบ
ครับ ครับ
มามาทราบทราบวันหลังแล้วที่เข้าโรงพยาบาลแล้วนะครับ
อ๋อครับผม ครับผม
คือคือก่อนหน้านี้คุณโจอี้เขามีอาการเหมือนคนไม่สบายบ้างไหมแบบมีอาการกระซอกกระแซะบ้างไหมครับ
คือ
ที่เพื่อนๆรู้มา
ไม่มีอะครับ ไม่มีครับ
อืม
ที่ผมเจอตลอดก็คือไม่ไม่ค่อยเป็นอะไร
แข็งแรงปกติ
อืม
ใช่ครับ ก็เป็นปกติ
ครับ แล้วที่ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลอาการเป็นยังไงครับ
อืม
ล่าสุด
ตอนนี้ก็หน้าตาสดชื่นขึ้นดีขึ้นนะครับดีขึ้น
ครับ
เท่าที่โทรโทรหาหมอเมื่อเช้า
อืม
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 ดีขึ้น
พูดได้ไหมครับ
กำลังใจดีขึ้น พูดไม่ได้ยังพูดไม่ได้ครับ แต่กำลังใจดีขึ้นมาก
ครับผม
อืม
หน้าหน้าตาสดชื่นขึ้น
อืม
อ๋อ นะฮะตอนนี้อยู่โรงพยาบาลอะไรครับ
ตอนนี้อยู่แพทย์ปัญญาครับ
อ๋อแพทย์ปัญญานะฮะอ๋อ
อ๋อ
ครับผม
แล้วแล้วที่ว่าจะย้ายไปโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นี่จะจะเป็นประมาณเมื่อไหร่ครับ
อันนี้ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดครับกำลังติดต่อคุณหมออยู่กำลังหมอกำลังตรวจอาการรอดูผลตรวจอาการทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน
อืม
อ๋อครับ
คุณคุณเด่นเป็นเป็นเพื่อนอยู่ในกลุ่มดารานักร้องด้วยใช่ไหมฮะ
แล้ว ใช่ครับ
อ่าที่บอกว่าจะมีการอ่าระดมทุนช่วยเหลืออาจจะเปิดคอนเสิร์ตหรืออะไรนี่เรื่องเรื่องราวเป็นยังไงครับ
ก็ผมเป็นเพื่อน อันนี้กำลังเตรียมงานอยู่ครับ ก็เลยยังบอกไม่ได้ว่าเป็นวันไหน
อ่าเล่าเล่าเล่าให้ฟังหน่อยได้ว่าเขาเขาเขาเตรียมการกันยังไงฮะเพราะว่าเราจะได้ช่วยประชาสัมพันธ์นะ
กำลังเตรียมงานอยู่ ก็จะเตรียมงานที่ที่น่าจะเป็นสถานที่ติดต่อไว้ที่โรงเบียร์เยอรมันเรียบทางด่วนรามอินทราครับ
อ๋อครับผม
อืม
อ๋อในเบื้องต้นอย่างนี้นะครับ
ครับ
อ๋อแล้วแล้วบรรดากลุ่มเพื่อนศิลปินที่ที่ว่าจะขึ้นอ่าร่วมงาน
อืม
ช่วยคุณโจอี้เนี่ยครับมีมีใครบ้างครับเบื้องต้น
เบื้องต้นก็จะมีเอไทยธนาวุฒิ
ครับ
เทอุเทนพรหมมินทร์
ครับ
อ่าพัฒนกวดทุ่งที่ที่เขาเสนอตัวมานะครับ ที่คือมา
อืม
อืม
ช่วยเพื่อนนะก็คือมี
อืม
มีคุณปีเตอร์แมลซี่ร่วมดำเนินการ
อืม
ครับ
แล้วก็อีกหลายๆคนครับ
อ่าแล้ว อ่าครับผมแต่วันวันวันนี้ยังไม่กำหนดใช่ไหมฮะวันเวลา
ยังครับวันยังไม่กำหนดครับ
ทีนี้ผมถามไปถึงครอบครัวหน่อยฮะ ลูกสาวเนี่ยตอนนี้อ่าคุณโจอี้นี่อยู่กับลูกสาวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าแล้วมีคนดูแลลูกสาวอะไรยังไงไหมครับ ตอนนี้เห็นว่าก็ยังแค่อายุสิบเก้าเท่านั้น
มีมีครับ มีมีคุณย่าแล้วก็คุณป้าดูแล
อื
อื
อ๋อ
ม
ม
อ๋อตามในรูปนี้เลยนะ ที่เราขึ้นอยู่หน้าจอเอาละครับ
ครับ
ก็เอาใจช่วยให้หายเร็วๆก็แล้วกันนะครับ
ครับพี่ขอบคุณมากครับ
แล้วถ้ามีเรื่องประชาสัมพันธ์อะไรเดี๋ยวเราจะประสานกันช่วยช่วยช่วยกัน
อ่าเต็มที่ครับ
ได้ครับ
ได้ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
คุณเด่นครับ ขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณเด่นเป็นเพื่อนในกลุ่มของคุณโจอี้นะก็คือคุณโจอี้เนี่ยเขาบอกว่าเอ่ออาการเนี่ย
อืมครับผม อืม
เริ่มต้นก็คือเหมือนว่าพอไปส่ง พอพอลูกสาวเห็นก็เลยเอาไปส่งโรงพยาบาล
อืม ครับ
ปรากฏว่าเอ่ออาการเนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยด้านขวาขยับตัวไม่ได้เลย แล้วก็ด้านซ้ายอ่อนแรง
อืม
แพทย์พยายามเช็คด้วยการให้กระดิกนิ้วให้อะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นไปได้ยากลำบาก
อืม ครับ อืม
วินิจฉัยเบื้องต้นว่า เป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็
เนื้อเนื้อสมองบวม
เออ แล้วก็โอกาสที่จะหายเนี่ยก็บอกว่ายาก
อืม อืม
นะแต่ว่าก็ต้องทำกายภาพบำบัดแล้วก็รักษากันต่อไปนะฮะแต่ว่าตอนนี้ยังนอนอยู่โรงพยาบาลอยู่ยังไม่
อืม ครับ
เนี่ยดูอย่างในรูปเนี่ยยังยกขาฝั่งซ้ายได้นะครับ
ให้กลับบ้าน
แต่ขาขาขาขวานี่ไม่กระดิกเลย
นะ อ่า ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณโจอี้เนี่ยถูกถูกดำเนินคดีนะครับ
อืม
อันนี้เราเล่าย้อนหลังให้ฟังนะคดีเอ่อเสพ
ใช่ครับ
ถูกจับกุมพร้อมอุปกรณ์เสพยาไอซ์ภายในห้องพักของของของแกเนี่ยนะฮะแล้วก็ศาลให้ประกันตัวนะครับหลักทรัพย์สองแสนบาท
ครับผม อืม อืม
บอกว่าตอนนี้ครอบครัวเครียดมากนะลูกสาวเนี่ย
แล้วก็เขาสั่งให้ไปบำบัด
อืม
ศาลสั่งให้ไปบำบัด
อืมลูกสาวบอกพ่อเครียดมากเพราะว่ากลัวว่าพอตัวเองป่วยไง
ครับผม อืม ครับ
แล้วก็กลัวว่าพอไม่ได้ไปรายงานตัวตามที่ศาลนัดเนี่ยนะก็จะถูกยึดเงินประกันสองแสนบาท่นะ
อืม ใช
ใช่
อืม
เออแต่ว่า
เพราะว่าก็
แต่ว่าก็ไม่น่านะ เพราะว่าพอถ้าพนักงานสอบสวนหรือว่าทนายความเนี่ย
อืม
มีอ่าใบรับรองแพทย์เนี่ยนะครับไปยืนยันว่าป่วยจริงเนี่ย
เหตุผล อืม ครับผม
ศาลก็น่าจะฟังนะฮะเออเรื่องนี้ก็น่าน่าน่าเห็นใจอยู่นะครับ
อืม อืม
ก็เอาใจช่วยให้ให้หายเร็วๆก็แล้วกัน
ครับผม ครับ
นะครับ